สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาค่ะ แล้วถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ NETA V นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ ตามมาเลย เริ่มด้วยด้านหน้านะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของฟังก์ชันแรกนะคะ จะมีสวิตช์นะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้ค่ะ จากตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถาลองเปิดใช้งานให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ฝาท้ายนะคะ ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะสายไฟค่ะจะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ จากพี่ช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ จะได้งานเนียบๆแบบนี้เลยนะคะ และที่ด้านหลังค่ะยังสามารถสั่งปิดได้นะคะ จากตำแหน่งนะคะ สวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะนี่ค่ะลองปิดให้ดู ของเรานะคะ ใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ฝาท้ายก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของปุ่มเปิดเดิมค่ะ กดแล้วปล่อยแบบนี้ได้เลยนะคะ ฝาท้ายก็จะทำงานขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองนะคะถาลองเตะให้ดูค่ะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเลยนะคะสำหรับตัวระบบ kick sensor นะคะ เดี๋ยวลองเตะเปิดอีกครั้งค่ะ นี่นะคะ แม่นยำมากๆเลยนะคะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเลยค่ะ จากตัวระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลย ตัวนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ เดี๋ยวลองใช้งานกัน นี่นะคะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันนะคะ จากตัวรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดใช้งานกันนะคะ นี่นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัว safety นะคะ ที่เป็นตัวระบบกันหนีบนะคะ เดี๋ยวถาจะลอง test ให้ดูด้วยค่ะ นี่นะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้รถ NETA V นะคะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ JSPRO นะคะ หรือเป็น Line Official ก็ได้นะคะ จะมีตัว @ ตามด้วย JSPRO ได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ